มาแล้วเสียงแซวๆเอิ่นมาใส่เสียงบ่ใสดักจ้าสะท่าเจ้าผู้นางฟังอย่าพอไล่ลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าฟละโคเสือไปหลงย่องพันว่าดีอันนี้เขาเอิ่นว่าอีมัสมิงามแงบปิดบ่เจ็บมันเหยไผบ่เคยมันเบื่อกินหลายเทื่อมันหักผู้ใดบ่อยากบ่ต้องกิน
นัดต่อไป
เราเลิกแล้วปีใหม่แล้วเลิกละอบายมุขแต่ต่อไปนี่เราจะบุกอวัยวะ
ส่วนใดล่ะส่วนใด
อยู่ในใจอยู่ในใจ
ส่วนล่างและส่วนบน
เราต้องมีสติถ้าเราหลงทางอันตราย หลงทางเสียเวลาหาทางกลับหลงนอนหลับนอนตื่นสายการงานเสียหลงเที่ยวดึกกลับสว่างร่างกายเพลียหลงน้องเมียเสียชีวิตคิดให้ดี
ถอดหมวกนะ
ฮะโอ้มันช่างกูเนาะ
เป็นยังผมคือขาวแล้วนั่น
ฮะ รอให้มันขาวเนี่ย53 ปีแล้ว
ยอมเห็นยังมันบ่
ยอมไหมยัง ผม
มันธรรมชาติมา
ว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี คนหัวล้านเนี่ยมันมีประวัติคนหัวล้านเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจนี่แน่วแน่กำลัง แม่กำลังจะคลอดออกมาเห็นพ่อหน้าบิดหน้าเบี้ยวรีบเข้าไปอีก แล้ว
อะไรหลิบ หลิบคืออะไร
ลบเข้าไปในเหมือนเดิม
ไปหลัง
แล้ว ออกบืนเข้าไปมาได้ออกมาดูอีกโอ้พ่อกินเหล้า เข้าไปในอีกผมก็เลยขูดออกขูดออก แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า เป็นคนที่ใจเย็น อยู่เมืองพญาแถนเขาจะมีการปั้นคนแผนกใส่หู
น้องเขาไม่ดื่ม
แผนกเจาะจมูกแผนกใส่ฟันแผนกใส่หัวใจปอดแต่ไม่มีแผนกที่จะปลูกผมให้เพราะเจ้าหน้าที่มีน้อยเขาก็เลยเอาผมให้คนละกรรมอ้าวแล้วแต่คุณจะใส่ที่ไหนก่อนเนี่ยพี่ใหญ่เราก็จับผมมาก็แซมแล้วก็คุยกันเรื่องผู้สาวเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็ลืม
พอดีรถบัสเจ้าคนลงมาเกิดขับมาบืดบีบเสียงแต่ดังปั๊บปั๊บปั๊บรีบอีกกำหนึ่งใส่จักรแลข้างซ้ายอีกกำหนึ่งใส่จักรแลข้างขวาที่เหลือก็ยัดมาตรงกลาง
เลยลืมเลยตรงนี้ด้วย
สำหรับพี่ใหญ่เรียกว่า ไอ้หนุ่มวัยทองนะฮะเขาเรียกว่านักฆ่าผู้ยิ่งยงตื่นเช้ามามีแต่คำว่าฆ่าฆ่าฆ่าแล้วก็ฆ่าตื่นเช้ามาฆ่าหญ้าในแปลงมันตอนกลางวันฆ่าหอยน้องตกกลางคืนมีแต่คนขอร้องให้ฆ่าของตลอด อันนี้เขาเรียกว่าคนมีประสบการณ์
2 4ลงมาเรื่อยๆ
ถ้าคนไหนไม่มีประสบการณ์รีบหาประสบการณ์เพราะมันจะเหมือนทิศศึกใหม่ ทิศศึกใหม่เนี่ยไม่เคยนอนกับผู้หญิงไม่มีเพศสัมพันธ์เลยวันนั้นเขาจัดงานแต่งงานให้นอนกับผู้หญิงตัวเองก็เมาเมียก็เมาไม่รู้ว่าใครเมากันมากมันน้อยแต่ว่าพอนอนไปนอนไปตื่นเช้ามามาเล่าให้เพื่อนฟังโอ้เราได้ของดีเยื่อพรหมจารียังไม่ขาดเลยที่ไหนได้เขาลืมถอดถุงน่อง อ๋ออย่างนี้ก็ว่าอีก
นี่ก็มาสอยเนาะ ว่ารถสิออก
แล้วก็คนแบบนี้ท่องมาตราเนี่ยมาวัดระยะเก่งนะฮะ12 นิ้วเป็น1คืบ2คืบเป็น1ศอก4ศอกเป็น1วา20 วาเป็น1เส้น
เส้น
400 เส้นเป็น1กระจุกนะ
มันมาตราไหนเนี่ย
มาตราวัดระยะ
400 เส้นเป็นหนึ่ง
ตาม
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดรักไม่ไหมลูกติดไม่ผิดศีลอีกทั้งไม่ผัวทิ้งยิ่งน่ากินโถเจ้าพินผัวตายไม่เกลียดเอง
ทำไมต้องมองมาทางโน้น
ที่ให้ ยกคืออยากจะกินเร็วๆเดินไปซื้อของวันนี้เขาบอกว่าของที่ระลึกโอ้ของที่ระลึกบ้านนี้เป็นอย่างนี้เหรอที่จริงบ้านเราของที่ระลึกคืองวงคุในที่มันตกในน้ำค้างนะ
ที่ระลึก
ของที่ระลึก
มันอยู่ลึกเนาะ
มันอยู่ลึก พวกขายของชำก็ต้องชำต้นไม้ขาย อันนี้ของชำมาละอยู่ที่ หิ้งอยู่ฮานเนี่ยโอ้ยมันคนละอย่างกันเลย
ถ้าไม่เก่าไม่รู้เลยนะที่ระลึกเนี่ย
มา ของที่ระลึก
เพราะว่าไม่เคยใช้ไม้คำขอนะ
เหรอ